ครับ จากที่ถามมาว่าชุดควบแน่นจะได้อะไรไปบ้างนะครับ ในชุดควบแน่นก็จะประกอบด้วยเป็นตัวชุดควบแน่น ไม่ว่าจะเป็นตัวแบบออกฝาหรือแบบออกข้างนะครับ ก็จะมีตัวหน้าแปลนนะพอดีผม <laughs> เพิ่งส่งไปเมื่อตอนเย็นนี่เอง ผมยังทำยังทำไม่ได้ทำ spare ไว้เนาะก็จะมีชุดหน้าแปลนสวมที่ยึดติดกับ ฝาถังนะครับ ถ้าเป็นตัวออกข้างก็จะยึดติดอยู่ที่ข้างถังนะครับ ก็จะมีตัวสวมด้านบนคือด้านบนด้านข้างก็จะมีไปให้ แล้วก็จะมีตัวท่อรับแก๊สนะครับ ตัวท่อรับแก๊สผมก็หมด คือยังไม่ได้ทำขึ้นมาเนาะมันไม่มีเวลาว่างทำ ครับคือ ทุกอย่างเนี่ย มันจะทำก็ต่อเมื่อมีออเดอร์เข้ามานะคือบางอย่างถ้าผมมีเวลาผมก็ทำ spare ไว้ ก็จะมีก็คือพร้อมชุดที่สามารถติดตั้งได้ แต่ไม่มีปั๊มให้นะครับ แต่จะมี จะติดก๊อกไปให้นะครับ ติดก๊อกสำหรับเก็บน้ำส้มแล้วก็ไอตัว stop valve สำหรับถ่ายของเหลวทิ้งนะครับ
เอา
ก็คือพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งแค่นั้นเองขาดแค่เพียงปั๊ม
นี่เอาที่เราซื้อมาวันเนี้ย
นะครับ
ว่ามีอะไรมั่ง
ไหนอ้าว
อ่า
ใช่ไหม เดี๋ยว ก็จะมี ก็จะเป็น stop valve สำหรับ ติดที่ก้นนะครับสำหรับถ่าย ของเหลวทิ้งพวกถ่ายน้ำมันดินพวกอะไรสารปน สิ่งปนเปื้อนของไอสิ่งสกปรกนะครับ ก็คือเมื่อมันเกิดการ เราเก็บน้ำส้มได้สักระยะเวลาหนึ่งก็จำเป็นจะต้องถ่ายทิ้งนะครับ เปิดถ่ายแล้วก็ปิดแล้วเพื่อจะเก็บรอบใหม่นะครับ แล้วก็มีก๊อกสำหรับเก็บน้ำส้มควันไม้ที่จะติดตั้งไป ในถ้าผมส่งไปเนี่ยผมจะไม่ติดไปให้เพราะว่ามันจะยื่นนะครับ มันจะยื่นออกนอกตัวนี้คือจะพยายามทำให้ มันลดขนาดมันนะครับ ถ้าเราติดไปเลยมันจะยื่นนะครับ มันจะมีผลในเรื่องค่าขนส่งนะครับ เพราะขนส่งเขาจะวัดขนาดไปเนี่ย มันจะยิ่งขนาดยิ่งใหญ่ ค่าขนส่งจะยิ่งแพงนะครับ
ค่าขนส่งยิ่งแพง
บางส่วนผมก็จะแพ็คไปให้ ก็จะมีพวกประเก็นอะไหล่สำหรับยึดติดตั้งในกรณีถ้าเป็นตัวแบบถอดได้ ก็จะให้พวกประเก็นหน้าแปลนไปนะครับประเก็นอะไหล่สำรอง แล้วก็ประเก็นชุดใหญ่สำหรับแบบถอดได้นะครับ ประเก็นกันรั่ว ก็จะจัดให้ไป แล้วก็มีพวก น็อตอะไหล่แล้วก็หกเหลี่ยมสำหรับเพราะว่าหกเหลี่ยมสำหรับขันน็อตติดตั้งนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยมันเป็นชุดควบแน่นมันเป็นแบบถอดถ้าเป็นแบบถอดได้ ผมจะเป็นใช้น็อต M6 นะครับ คือจำเป็นจะต้องใช้ประแจหกเหลี่ยม แล้วผมก็จะจัดแถมไปให้ด้วยนะครับ อันนี้คือชุดในเซตที่ แถมไปนะครับที่จัดไปในเซ็ตไม่ว่าจะเป็น แบบ standard แบบ standard สังเกตของผมแบบ standard ก็คือห้องสองห้องนี้จะเชื่อมติดกันนะครับแต่ น้ำหล่อเย็นจะแยกส่วนกันนะครับจะไม่ถึงกันจะมีผนังกั้นตรงส่วนนี้นะครับถ้าแบบถอดได้ก็คือสามารถถอดนะครับถอดห้องข้างล่างเพื่อ ที่จะทำความสะอาดภายในระบบนะครับ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนั้นนะครับก็คือขาดแค่ปั๊มน้ำแค่นั้นเองส่วน อุปกรณ์สำหรับยึดติดตั้งก็จะถือว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ของผมเนี่ยจะ ไม่ว่าจะเป็น แบบติด ออกฝาหรือออกข้างก็คือจะไม่มีการเชื่อมนะครับจะมีถ้าจะมีเชื่อมก็มีเฉพาะท่อรับด้านล่างนะครับซึ่งลูกค้าเอาไปก็จะต้องไปหาตำแหน่งติดตั้งเอานะครับไปแปลงระบบติดตั้งแต่คือจะมีท่อไปให้นะครับ ส่วน การยึดกับฝาหรือข้างเตาก็จะมีหน้าแปลนไปให้ก็คือไปเจาะยึดให้ได้ตำแหน่งคือเราเซตทีเดียวก็ จบนะครับ
โอเค